ด้วยนะครับวันนี้อยู่ในรายการ Pond TV นะครับวันนี้ก็จะมาเล่นเกม โกทูเปีย นะครับ นะครับวันนี้ก็จะมาสอนนะนี่ ID ผมไม่มีใครรู้รหัสนะฮะรู้แต่ชื่อนะผม โอ้ชื่อนี้มันขาดไม่ได้ครับผมนะครับรอแป๊บหนึ่งครับ รอโหลดแป๊บหนึ่งครับผมนะฮะวันนี้ก็จะมาสอนหาของในแบบพื้นฐานในของโลกโกทูเปียกันนะครับ คลิปนี้ไม่ยาวครับสั้นๆหน่อยครับ นะฮะ อาจจะมีการผสมของอยู่นะฮะ นะครับแป๊บนึงครับผม นะฮะเข้ามาเล่นกันได้ครับผมนะฮะชื่อนี้เลยครับผม นะฮะ ช่วงนี้ก็ไม่ได้เล่นโกทูเปียเลยครับผม โอเคโอ้ยโอ้ยโอ้ย โอเคครับผม ทำไมผมต้องปิดอย่างนี้เหรอครับก็มีปัญหาก็คือว่ามันมีคนอื่นนะมันมา ขโมยของนะครับผม ของที่ผม drop ทิ้งเรี่ยราดนะผมนะครับ นะฮะ เดี๋ยวผมจะสอนหาเลยครับ ของเต็มใช่ไหมเนี่ยโอเคเต็มครับผม วางเล่นเอาวางเล่นครับผม เท่ครับผมนะครับ ฮะอย่างแรกสอนหาซีดีก่อนครับ นะครับถ้าคุณขุดดินนะบางครั้งมันก็จะได้ drop seed มาด้วยนะที่อยู่บนหัวผมเนี่ยครับถ้าเวลาคุณจะเก็บใช่ไหมคุณต้องเอาตัวคุณไปชนนะฮะ โดดเอาก็ได้นะครับ นะครับอันต่อไปก็คืออันนี้ครับผม คุณเห็นว่ามันมีพื้นหลังคุณขุดดินแล้วมันมีอันนี้ใช่ไหมครับสีดำๆอย่างเงี้ยครับ นะบางคุณก็จะได้เหมือนบนหัวนี่ฮะที่อยู่บนหัวผมลอยตรงๆตองๆนะครับอันนะฮะ นั่นคือ seed ครับผมมาเก็บมาครับผมนะ ฮะสิ่งต่อไปนะฮะคือ cobblestone นะผม ไม่ถึงครับผมนะฮะ บางครั้งอาจจะ drop เป็นบล็อกเหมือนที่เราเห็นนะฮะอาจจะ drop เป็นบล็อกนะครับผม นะมันมีสิทธิ์ drop เป็นบล็อกด้วยครับ นะฮะ แป๊บนึง ไม่ได้ล็อกครับไม่ได้แอมครับ นะครับนะครับ cobblestone นะคือหินนะครับอันเนี้ยที่ผมพูดอยู่นะฮะ มันจะมี seed drop ด้วยนะฮะเป็นบางครั้งนะฮะอันนี้คือลาวาครับผม มันมีโอกาสที่ drop เป็นบล็อกลาวานะครับบล็อกนี้ครับผม มันคือบล็อกที่ไร้สาระที่สุดในโลกครับผม บล็อกนี้ด้วยครับผม ลาวานะฮะเดี๋ยวผมจะขุดให้ดูนะฮะ seed ลาวาเป็นยังไงครับผม โอเค นะครับ โอเคครับเนี่ยเห็นไหมครับมีโอกาส drop เป็นบล็อกลาวาด้วยแล้วก็ได้ seed ลาวาด้วยครับเดี๋ยวผมขอ แป๊บนึงครับผม นะ drop ของแป๊บนึงครับ โอเค เก็บ โอเคนะครับ เดี๋ยวถ้ามันเป็นแบบของ cobblestone ใช่ไหมครับ มันก็จะ drop มาเป็น สีขาวๆหน่อยนะครับ โอเคนะ เดี๋ยวผมจะกลับไปบ้าน นะครับ นี่คือวิธีกลับของผม นะครับ โอเคครับ โอ้ยกระตุกอยู่นะฮะ นะครับ โอ้ยได้ seed ลาวาฟรีครับผม โอเคครับ เดี๋ยวผมจะสอนผสมเลยก็ได้ครับผม ผสมแบบของในโลกนี้นะฮะ แบบเอาที่ผมรู้อ่ะฮะ ผสมที่สิ่งที่ผมรู้นะฮะ แล้วก็คุณต้องใช้นะฮะ ผสม นะฮะ เอา seed ลาวา ผสม seed ดินนะฮะ นะฮะ หรือจะเอา ผมจำไม่ค่อยได้ครับ ไม่ได้เล่นนานแล้วครับ seed ลาวาผสม seed กับไอ้นะครับ พื้นหลังของดินนะครับผม แล้วก็มี seed ต่างๆอีกมากมายครับผม นะ โอเค ผมจะลองเอาสีนี้ใส่ดูนะ เอาสีนี้ใส่ไม่ได้ครับผม อ๋อไม่ติดนะครับผม โอเค นะฮะ ผมจะลองเอาอันนี้ผสมกับนี้ไม่ได้ครับผม ไหนลองเอาสีนี้ผสมกับนี้ยังไม่ได้ครับผมนะโอเคครับ มันไม่ได้นะครับผม ถ้าคุณเอาซีดดินมาวางอย่างเดียว คุณก็จะได้บล็อกดินนะฮะ ผมกดผิดครับผม ผมเลื่อนลงมาทำไมนะฮะ นี่คือปัญหาของผมนะฮะ เลื่อนยากมากครับ แป๊บนึงครับผม ในคลิปยาวแน่นอนครับผม โอเคฮะก็จะขึ้นนะฮะ เลื่อนไปหลายๆครั้งมากครับผม นะครับ คุณก็จะได้มาเป็นต้น แบบนี้ฮะ มันมีเวลาบอกด้วยนะ โอเคนะฮะ เสร็จแล้วครับ นี่คือบล็อกไม้ครับผม นะฮะ เดี๋ยวผมจะไปสร้างบ้านนะผม นี่รออีก15วิ นี่รออีก2วินะ โอเคครับผม อุ้ย ผมเพิ่งเห็นเนี่ย เคยเห็น โอ้นะครับ อ้าว ลุงขับรถนะฮะ นะครับ ก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้ครับ ไว้เจอกันคลิปหน้าครับ วันนี้ก็ขอตัวลากันไปก่อนนะครับ บ๊ายบาย ไว้เจอ